ทวียันไม่ได้เตรียมโรงพยาบาลตำรวจไว้หากทักษิณไม่ได้ประกันคดี 0.112 เมื่อวันที่ 15 มิถุนายนที่โรงแรมเดอะเกรซอัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมให้สัมภาษณ์ระหว่างลงพื้นที่ตรวจราชการที่สมุทรสงคราม กรณีที่สำนักงานอัยการสูงสุดนัดหมายนายทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีเตรียมส่งฟ้องศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ในความผิดมาตรา 112 วันที่ 18 มิถุนายนนี้ว่ากระบวนการทางกฎหมายกรมคุมประพฤติมีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบต่อจากการที่อัยการสูงสุดส่งตัวนายทักษิณฟ้องศาล แม้ว่าจะอยู่ในระยะการพักโทษก็ตามส่วนการรับตัวในการส่งฟ้องจะเป็นการดำเนินการของเจ้าหน้าที่ศาลและเจ้าตัวไม่เกี่ยวข้องกับกรมราชทัณฑ์ซึ่งทุกอย่างเป็นกระบวนการอัตโนมัติไม่ต้องมีการเตรียมการอะไรเป็นพิเศษ เมื่อถามว่ากรณีมีการตั้งข้อสังเกตว่าหากศาลไม่ให้ประกันตัวจะต้องมีการเตรียมโรงพยาบาลตำรวจซึ่งเป็นสถานที่คุมขังเดิมไว้หรือไม่พันตำรวจเอกทวีตอบว่า เรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับโรงพยาบาลตำรวจและยืนยันว่าไม่มีเรื่องสมมุติและการเตรียมการอะไรแม้ศาลจะให้ประกันตัวก็ไม่มีความเกี่ยวเนื่องอะไรกับการพักโทษเพราะเป็นคดีก่อนหน้านี้